สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่เช้าหน่อยนะคะ มาเอากระเป๋าเพื่อนไปเปลี่ยนค่ะ ไม่รู้จะเจอกันไหมคะวันนี้ ถ้าไม่เจอก็ต้องรอตอนเข้าห้องเรียนนะคะ ต้องมาเอากระเป๋าเพื่อนที่เขาสลับของน้องน้ำชาไป เปลี่ยนค่ะ แต่กระเป๋าเพื่อนเขาอยู่ที่หอสมุดค่ะ หอสมุดเปิด9 โมง เอ้ย8 โมงครึ่งอะค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะ แม่ก็จำไม่ได้ใช่ เดินดิ่งๆไปแล้วค่ะ ได้กระเป๋าแล้วค่ะ เพื่อนเอามาเปลี่ยนแล้วค่ะ ไปกับเข้าโรงเรียนกัน เพื่อนเอามาเปลี่ยนแต่เช้าแล้วค่ะ
แล้วหนูไม่ชอบหนูก็ชอบทำแบบ อันก็คือจอดมาโรงเรียนเกษตร
ยิ้มแป้นเลยค่ะ กระเป๋า <laughs> ได้กระเป๋าแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเข้า
นี่ค่ะ บริเวณเด็กนั่งทานข้าวเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้คือป.6
อ๋อ นี่ของพี่ป.6
หนู
นู่นมีค่ะ
ว่า
ค่ะ มีข้างในอีกตึกสีชมพูนึงนะคะ บางทีก็มากินตรงนี้เนาะ
ทำไมเพื่อนหนู เรียนหนังสือน่ะ
โอเค
เข้าไปส่งหนูถึงโรงเรียนนะ ใช่หรือเปล่า นี่มันตึกหนู
ไปค่ะเพื่อนไปซื้อข้าวหลามกันค่ะ ได้กระเป๋าน้องน้ำชาคืนแล้วค่ะ ทีนี้แม่จะเดินไปซื้อข้าวหลามกันนะคะ ต้องเดินย้อนออกมาจากวัดนะคะ ได้ ยายจะย้ายโรงเรียนไหม
เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาเข้า retire ไหมอะถ้าเขา retire เราก็คงไปเซ็น
ไปเสียใช่ไหม
เขาจะมี retire ไหมล่ะ
หนูก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยนะ
เพราะถ้าย้ายไปอะค่าเทอม20,000กว่านะค่าอะไรต่ออะไรตกหัวหนึ่งเกือบแสน30,000กว่า
ใช่ใช่เพราะว่าหนูไปสมัครแล้วแบบมันเช่าไม่สะดวกค่ะ
แล้วก็ เด็กมันยังเล็กอยู่อะเนาะมันก็ต้องไปรับไปส่ง
ใช่ ใช่
แล้วรถโรงเรียนเขาไม่มีมาวิ่งเส้นนี้ไงเขาก็ออกไปทางนู้นหมด
รถก็ติด ค่ะ ค่ะ
โอ๊ยตายแล้วข้าวโพด
<laughs>
อันละเท่าไหร่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันละ25 ก็ถามว่าเรียนพิเศษที่ไหน
อ๋อช่วงซัมเมอร์ ได้แล้วค่ะข้าวหลาม ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ <laughs> พาชมบรรยากาศรอบๆโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ